มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หนุ่มโร่แจ้งศูนย์ดำรงธรรม เงินช่วยเหลือเราไม่ทิ้งกัน 5,000 หายออกจากบัญชีค่ะ วันที่ 9 เมษายน 63 ที่ผ่านมา ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ศาลากลางจังหวัดแพร่ นายสงกรานต์กาอ้วน อายุ 38 ปี อยู่บ้านเลขที่ 41/4 บ้านน้ำฮอก หมู่ที่ 3 ตำบล บ้านเหล่า อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ ได้เดินทางมาร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมนะคะ โดยที่นายสงกรานต์กาอ้วนได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติม และเล่าให้กับเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรม จังหวัดแพร่ ว่าตามที่ตนเองได้ลงทะเบียนมาตรการช่วยเหลือเงิน 5,000 บาท ในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันนั้น ต่อมานะคะเช้าวันที่ 9 เมษายน 2563 มี SMS ยืนยันนะคะว่าตนเองได้รับสิทธิ์การช่วยเหลือ 5,000 บาท แต่เมื่อตรวจสอบพบว่าเงินโอนเข้าบัญชีอื่น ซึ่งไม่ใช่บัญชีของตนเอง จึงได้มาร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมดังกล่าวค่ะ นายสงกรานต์กาอ้วนกล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าหลังจากได้รับการยืนยันว่าได้รับสิทธิ์ ตนเองก็ดีใจมากเมื่อตนไปเช็คอย่างละเอียดกลับพบว่า ไม่มีการโอนเงินเข้าบัญชีจำนวน 5,000 บาทค่ะ โดยตนเองแจ้งบัญชีธนาคารธนชาตแต่ปรากฏว่า ระบบได้โอนเข้าบัญชีอื่น ซึ่งเป็นระบบของพร้อมเพย์ตนเองไม่ได้ใช้บัญชีผ่านระบบพร้อมเพย์แต่อย่างใด จึงพร้อมกับญาติไปติดตามเรื่องที่ธนาคารกรุงไทยสาขาสูงเม่น ก็พบชาวบ้านอีกหลายคน หลายรายมีปัญหาแบบเดียวกัน และทางธนาคารแจ้งว่าได้ติดต่อไปยังระบบ แต่โทรไปไม่มีใครรับสาย จึงมาแจ้งที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดแพร่ที่ศาลากลางแพร่ ให้ช่วยเหลือดังกล่าวค่ะ ในเบื้องต้นนะคะ ทางศูนย์ดำรงธรรม ได้ให้นายสงกรานต์กาอ้วนลงชื่อแล้วก็รายละเอียดให้ครบ เพื่อจะได้ประสานไปยังศูนย์ระบบช่วยเหลือ คนไทยไม่ทิ้งกันของรัฐบาล กรณีโอนเงินช่วยเหลือไม่ตรงกับบัญชีผู้รับเงิน ซึ่งอาจจะมีอีกหลายรายนะคะ ที่ทยอยเข้าแจ้งที่ศูนย์ดำรงธรรม หากเจ้าของบัญชีที่โอนเงินไป หากกดเงินไปใช้อาจมีความผิด ข้อหายักยอกทรัพย์ หากระบบตรวจสอบได้ภายหลังค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ